สวัสดีครับ วันนี้ เรามาอัปเดตช่องนะครับ วันนี้มีรถเข้าใหม่มาเยอะนะครับ ทั้งรถอะไหล่นะครับ ตัวนี้จะเป็นรถแยกอะไหล่นะครับมีโอตัวเก่านะครับ สนใจชิ้นไหนก็สอบถามเข้ามาครับ ตัวนี้เป็นเทน่าสีเกียร์นะครับ แต่งเรียบร้อยแล้วครับ ไม่แพงนะครับวันนี้ 3,500 นะครับ รถเข้ามาใหม่นะครับ ร้านอยู่ หน้าวิทยาลัยการอาชีพอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะครับ เบอร์โทรตามป้ายเลยนะครับ เรา พาเข้ามาอัปเดต รถข้างในนะครับ มีรถเข้ามาหลายคันนะครับ จะเป็นมีโอนะครับ มีโอนะตอนนี้ก็เช็คสภาพแล้วติด ขี่ได้ครับ แต่ก็ มีควันนะครับ มีเอกสารมีเล่มนะครับ ไม่แพงครับ 4,500 เหลือประกอบชุดสีครับตอนนี้ก็สีก็โอเคครับ นี่จะเป็นโซนอะไหล่ถังน้ำมันพวก KR สปิโก้ ZX ครับ มาดูรถข้างในครับ จัดเรียง เป็นระเบียบครับ เพราะว่า จะทำให้มีพื้นที่ในการจัดเก็บ อะไหล่นะครับ นี่ครับคาเซ่125ครับตัวนี้ พร้อมใช้งานนะครับ ยางเป็นยางหน้าหลังเป็นวิบากครับ สำหรับคนที่ชอบ ลุยทุ่งลุยนานะครับ เป็นคาเซ่125 ซีซี เอกสารมีเล่มชุดโอนนะครับ 7,500 นี่จะเป็นเทน่านะครับ เรายังไม่ได้ประกอบชุดสีสักทีครับ เป็นเวฟ100 RC ครับพวก2จังหวะ ก็มี RC นะครับ2จังหวะก็มีนี่ เข้ามาใหม่ครับสมาย เป็นสมายเอสครับ ล้อแม็กหน้าหลังครับ มีเล่มนะครับคันนี้ 6,500 บาท 6,500 นะครับ แล้วก็ มาใหม่ก็มีเทน่านะครับ เทน่าล้อแม็ก ก็อยู่ประมาณ 5,500 นะครับมีเล่มนะครับคันนี้ ใคร สนใจก็ มาดูได้ครับ 16,500 ครับ มีเล่มครับคันนี้ มีเล่มโครงครับเครื่องก็เปลี่ยนมาใหม่ครับ เป็น4จังหวะ ก็นี่ก็เป็นโซนท่อนะครับกำลัง ทำที่ห้อยไว้ครับให้เป็นระเบียบให้ลูกค้ามาเลือก แล้วก็พวกอาร์มชุดทำซาเล้งครับอาร์ม ไม่แพงนะครับ350 บาทนะครับ สำหรับไปทำซาเล้งนะครับ ชุดล้อก็มีให้เลือกครับทั้งล้อแม็กทั้ง ล้อซี่ลวดนะครับ อาร์มจะมีรุ่นใหญ่ครับรุ่นใหญ่สำหรับบรรทุกหนักครับรุ่นใหญ่ๆตรงนี้ ก็จะมี รุ่นเล็กๆนะครับ จะเป็นพวก RC คิตตันครับ เวฟ พวก สวิงครับ เป็น ทำขายก็เขาจะเอา เล็กๆนะครับ แต่ถ้าทำใช้เองก็แนะนำตัวนี้ครับ รุ่น2จังหวะจะทนครับ ส่วนท่อก็จะมีหลายรุ่นนะครับ ก็จะตามสภาพครับมีบุบน้อยบุบมากราคาตามสภาพครับ2จังหวะมีหลายรุ่นนะครับสอบถามมาได้ครับ เดี๋ยวจะขึ้นเบอร์ไลน์ไว้ให้นะครับ พวกโครงแข้งเล่มก็มีนะครับพวก NSR สำหรับท่านที่ทำเล่มหายหรือว่าที่เกียจไป เดินเรื่องครับเราก็มี หลายรุ่นนะครับโครงแข้งเล่มครับ นี่ก็เป็น GTO สภาพนี้นะครับ เครื่องอย่างดีเลยนะครับ แต่ไม่มีล้อครับแต่ถ้า จะเอานะครับเรามีควบคู่เลยครับเนี่ยคันนี้ครับ นะครับ คันนี้มีครบเลยครับ GTO ครับ เอาไปยกเครื่องใส่ครับ แล้วก็ ยกเครื่องใส่ขับได้เลยครับ นี่ครับ ส่วนนี้จะเป็น Nova RS Super ครับ ตัวนี้ปัญหาคือ เช็คแล้วครับ ปลั๊กกล่องไฟเสียนะครับเนี่ย ก็ที่ร้านก็มีอะไร พร้อม แล้วก็โช้คสำหรับ ต่อซาเล้งครับ ชอบแบบ ไหนมาเลือกเอาครับ ถ้าเป็นโช้คเดียวอันละ100นะครับ โช้คคู่ก็คู่ละ100ครับ นี่จะเป็นโซนล้อแม็ก ก็ ใส่ซาเล้งก็ได้นะครับใส่รถก็ได้ มี TZM KR นะครับ เทน่า โช้ค สำหรับ ทำวิบาก นี่จะเป็นรถที่ว่า เราจัดสภาพครับ ชุดสีมีหลายรุ่นนะครับ แดดร้อนมากเลยครับวันนี้ ร้อนทุกวันนะครับแดด ก็ ฝาก กดไลค์กดติดตาม กดแชร์ให้ด้วยนะครับท่านที่ เข้ามาดูเพจ นี้นะครับ เราจะอัปเดต ทุกๆสัปดาห์นะครับ คืออาจจะเร็วกว่านั้นอีก ก็ขอขอบคุณนะครับที่ เข้ามาดูนะครับ สนใจอะไรหรือรถ ก็มา ชมได้นะครับ ก็มีบริการส่งอะไรนะครับทั่วประเทศนะครับ ครับขอบคุณมากครับ